นมัตถุรัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย วันนี้ขึ้นอีกบทหนึ่งนะคะ เป็นบทที่ 22 สนิทัสสนติกะ อ่านว่าสนิทัสสนติกะ ปฐมบท สนิทัสสนสัปปติฆาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีสภาพเป็นไปพร้อมด้วยการเห็นได้และกระทบได้มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่รูปารมณ์ ธรรมนี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้วได้รูปขันธ์ รูปายตนะ รูปธาตุ แล้วก็ทุกขสัจนะคะ อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าองค์ธรรมมีแค่รูปารมณ์อย่างเดียว ทุติยบท อนิทัสสนสัปปติฆาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีสภาพเห็นไม่ได้ แต่มีสภาพเป็นไปพร้อมด้วยการกระทบได้มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โอฬาริกรูป 11 เว้นรูปารมณ์ ธรรมที่เหลือ ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้วได้ขันธ์หนึ่ง อายตนะเก้า ธาตุเก้า สัจจะหนึ่ง ขันธ์หนึ่งคือโอฬาริกรูป 11 เป็นรูปขันธ์ อายตนะเก้าคือในโอฬาริกรูป 11 นั้น จักขุประสาทเป็นจักขายตนะ โสตประสาทเป็นโสตายตนะ ฆานประสาทเป็นฆานายตนะ ชิวหาประสาทเป็นชิวหายตนะ กายประสาทเป็นกายายตนะ สัททารมณ์เป็นสัททายตนะ คันธารมณ์เป็นคันธายตนะ รสารมณ์เป็นรสายตนะ ปฐวีเตโชวาโยโผฏฐัพพารมณ์เป็นโผฏฐัพพายตนะ ธาตุเก้าคือในโอฬาริกรูป 11 นั้น จักขุประสาทเป็นจักขุธาตุ โสตประสาทเป็นโสตธาตุ ฆานประสาทเป็นฆานธาตุ ชิวหาประสาทเป็นชิวหาธาตุ กายประสาทเป็นกายธาตุ สัททารมณ์เป็นสัททธาตุ คันธารมณ์เป็นคันธธาตุ รสารมณ์เป็นรสธาตุ ปฐวีเตโชวาโยโผฏฐัพพารมณ์เป็นโผฏฐัพพธาตุ สัจจะหนึ่งคือโอฬาริกรูป 11 เป็นทุกขสัจ ตติยบทนะคะ อนิทัสสนะอัปปติฆาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีสภาพเห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่จิต 89 เจตสิก 52 สุขุมรูป 16 นิพพาน ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้วได้ขันธ์ห้า อายตนะสอง ธาตุแปด สัจจะสี่ ขันธ์ห้าคือ สุขุมรูป 16 เป็นรูปขันธ์ ในเจตสิก 52 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 50 เป็นสังขารขันธ์ จิต 89 เป็นวิญญาณขันธ์ นิพพานเป็นขันธวิมุตติ อายตนะสองคือจิต 89 เป็นมนายตนะ เจตสิก 52 สุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมายตนะ ธาตุแปด คือในจิต 89 นั้น จักขุวิญญาณจิตสองเป็นจักขุวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณจิตสองเป็นโสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณจิตสองเป็นฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณจิตสองเป็นชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณจิตสองเป็นกายวิญญาณธาตุ สัมปฏิจฉนะจิตสอง ปัญจทวารวัชนะจิตหนึ่งเป็นมโนธาตุ จิตที่เหลือ 76 เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 52 สุขุมรูป 16 นิพพานเป็นธรรมธาตุ สัจจะสี่คือ โลกิยะจิต 81 เจตสิก 51 เว้นโลภะ เว้นโลภะ สุขุมรูป 16 เป็นทุกขสัจ โลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจ นิพพานเป็นนิโรธสัจ องค์มรรคแปดหรือเจ็ดที่ในมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ มรรคจิตตุบาทที่เหลือ 29 ผลจิตตุบาท 37 เป็นสัจจวิมุตติ ติกะนี้ชื่อว่าอาทิรัตถนามติกะ เพราะอาศัยคำว่าสนิทัสสนะที่ตั้งอยู่ในบทแรกเป็นหลักตั้งชื่อ และชื่อว่านิปเทสติกะ เพราะแสดงปรมัตถธรรมทั้งหมดโดยไม่มีเหลือ